ครับตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณยะรัง
เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากเลยนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินหรือว่าดินแดนลังกาสุกะ เราไปเจอสิ่งหนึ่งซากเมืองโบราณเพิ่งเคยเห็นด้วยตาเนื้อ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
Langit biru langkah suka memanggil jiwa rindu.
เป็นผังเมืองที่ทำมาโดยของกรมศิลปากรได้ทำขึ้นมา เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ ก็คือเป็นโครงสร้างเมืองยะรัง เป็นโครงสร้างเมืองแบบวงรี แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมไปถึงมหาสมุทรอินเดียเลย เรียกได้ว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากๆในอดีต จะเห็นว่าเป็นเมืองที่มีน้ำล้อมรอบ เป็นแผ่นดินที่มีการตกตะกอนของแม่น้ำปัตตานี น้ำเนี่ยพัดเอาตะกอนมาทับถมกัน แล้วก็กลายเป็นเมืองที่มีความสูงขึ้นมา ไปดูข้างในกันดีกว่า
อันนี้คือโบราณสถานของเมืองยะรังนะ
เขาเขียนว่าเป็นโบราณสถานบ้านจาเละหมายเลข3ก่อนการขุดค้นพบทางโบราณคดีเนี่ยก็จะเห็นเป็นต้นไม้เป็นพุ่มไม้ แต่พอเวลานักโบราณคดีมาขุดค้นแล้วเนี่ยก็พบออกมาว่าเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่แบบนี้ ตั้งแต่ในอดีตแล้วเห็นไหมคะว่าโครงสร้างการก่ออิฐมีความสวยงามสลับซับซ้อน ตั้งแต่การเรียงอิฐที่มีการสลับแล้วก็มีความแข็งแรงวางอิฐแบบเป็นลวดลาย เมื่อกี้ได้เห็นวัตถุโบราณค่ะพี่ยี
ที่หล่อปืนใหญ่
นางพญาตานีค่ะปืนใหญ่นางพญาตานีเนี่ยมีความสำคัญมากๆทางประวัติศาสตร์ก็คือช่วยในการปกป้องบ้านเมืองท้องถิ่นลังกาสุกะนั่นเองนะคะโอ้เขามีซากปรักหักพังแบบนี้นะคะพุทธศตวรรษเลย
ที่ 21 ถึง 24 เลยนะ
ใช่
วันนี้เขายังเก็บไว้อยู่เลยโหให้ทีมงานรุ่นหลังได้ดูนะอ๋อนี่น่าจะเป็นประวัติความเป็นมาอะไรนี้
3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานก่อนคริสตศักราชเขาก็จะไล่มาว่ามีการดำรงชีวิตของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังไงแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆๆๆประวัติศาสตร์ชายแดนใต้ก็คืออยู่เส้นนี้มีมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเอง
มีแมวอันนี้ต้อนรับมาถึงปุ๊บแมวแมวแมว
แมวยะรังนะคะแมวยะรังจากภาพประวัติศาสตร์เนี่ยเราสังเกตดีในภาพนะคะจะเห็นว่ามีการผสมผสานกลมกลืนกันระหว่างชาวพุทธชาวคริสต์แล้วก็ชาวอิสลามมีการผสมผสานกลมกลืนกันอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานแล้วเป็นเมืองท่าเมืองแห่งการค้านั่นเอง
อันนี้พบจากการขุดค้นโบราณสถานบ้านจานเล็กก็คือหมายเลขเหนือนี่หมายเลข3นะ อันนี้เป็นโบราณวัตถุชิ้นพิเศษ
อ๋อมีเหรียญเปอร์เซียด้วย
อันนี้เขาค้นพบนะครับเนี่ย
บรรยากาศดีมากนะตอนนี้คือช่วงบ่ายเนาะนึกว่าจะร้อนก็คือไม่ร้อนนะคะทีนี้เรามาดูเมืองโบราณของยะรังนะคะพี่ปรากฏว่ามีการพูดถึงเมืองโบราณยะรังเนี่ยมาในหลากหลายเอกสารเลยนะคะซึ่งทางกรมศิลปากรก็ได้รวบรวมเอาไว้มีในเอกสารจีน
เอกสารอินเดียเอกสารมาลายูเอกสารอาหรับและก็เอกสารชวา
ไปที่อาหรับก่อนมีการเขียนถึงในปี 2054 นะคะโดยนักเดินเรือชาวอาหรับชื่อสุไลมานบินอามัดอัลมาฮรีนะคะโดยมีเนื้อความกล่าวถึงลันยาสุกานะคะหรือว่าลังกาสุกะนั่นเองว่าเป็นดินแดนสุดคาบสมุทรของจีนนะสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเส้นทางสายไหมคือเขาจะนับรวมไปหมดเลยว่าเป็นคาบสมุทรของจีนทั้งหมดนี่ที่จะให้ดูนี่ก็คือเส้นทางการค้าและเมืองท่าโบราณในอินเดีย
อ๋อนี่ยะรัง
ใช่นี่เวลาเขานับเห็นไหมคะเขาจะนับจากจีนลงมาคือเขานับเป็นแผ่นดินทั้งหมดเลยว่าเป็นทะเลจีนใต้ก็นับทั้งหมดเลยแบบนี้ค่ะแล้วยะรังเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งจุดที่มีทำการค้าเชื่อมต่อกันไปทางมหาสมุทรอินเดียนั่นเอง
สำหรับใครที่ต้องการมาดูเมืองโบราณแห่งนี้ก็มาดูได้ที่ยะรังนะครับจังหวัดปัตตานีนั่นเองสำหรับวันนี้นะจ๊ะกันละกันนะครับ
Langit biru langkah suka memanggil jiwa rindu.